เอาล่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็มากันใน part ที่ 3 แล้วนะครับ part นี้เนี่ย เราจะ ทำอะไรกันต่อดีนะครับ เหมือนมีสัตว์ที่มันแลกได้1ตัวนะครับผม อันนี้อะไรเอ่ย ศิลปะหรือสามัญสำนึกนะครับ อ๋อเขาเป็น คนที่จะมาทำสัตว์ปลอมให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยมันก็จะ ติดลบ5คะแนน เอ๊ะ มันจะบวกค่าความชั่วร้าย5นะครับ เราปฏิเสธไปแล้วกันนะครับ มันจะเอาเป็ดเรามาเปลี่ยนเป็นนกยูงให้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ เราจะเล่นเป็นสวนสัตว์แบบดีๆก่อนนะ รักธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่เอาแล้วกันนะจ๊ะ <coughs> รู้สึกเหมือนว่า มันจะมีสัตว์ที่แลกได้1อันนะครับ นี่ก็คืออันนี้นะ ไอ้นกพิราบที่ออกมานะครับ จากห่านของเรานะ ออกลูกเป็นนกพิราบนะครับ มันจะแลกงูได้2ตัวเนาะผมต้องไปสร้างกรงงูก่อนนะ งูก็ใช้ เป็นกรงหญ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมไปสร้างกรงงูที่บ้านก่อนแล้วกันนะ นะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาตรงนี้เป็นกรงงูแล้วกันครับ ไอ้หญ้าหรือทะเลทรายนะ น่าจะเป็นทะเลทรายป้างูอ่ะ ผมสร้างเป็นกรงทะเลทรายไปก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะใช่นะ แล้วก็ ทางเข้าน่าจะเป็นทางนี้นะ เพราะว่า คนเดินมาจากอาหารนะครับ โรงอาหารนะตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ ใส่น้ำ กรงงูเอาอ่างน้ำแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ เพิ่มของเล่นนิดนึง ของเล่นอยู่ไหน ที่อยู่ที่พักยังไม่มีนะครับ ของเล่นสัตว์มีอันนี้นะ ใส่เป็น2อันนะครับ เพิ่มอะไรได้อีก งูอาจจะต้องมีโขดหินนะ สักหน่อยแล้วกันนะครับ เอาไว้แบบเป็นที่หลบพัก ก็พงหญ้าอีกสักนิด เติมความสวยงามเข้าไปนะ ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยมีของ ตกแต่งมากมายเท่าไหร่นะครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เราก็ไปแลกงูมาเลยนะครับ เอาไอ้เนี่ยแหละ นกพิราบอันนี้แหละ ไปแลกมา โอเค ได้สัตว์ใหม่มาครับผม กลับไปแล้วก็เอางูมาลงนี่ฮะ นี่ครับ เราก็ใช้เวลา1วันนะครับ ให้งูมาลงนะ เฮ้ย ตอนนี้เริ่มสวยงามแล้วนะครับ สำหรับสวนสัตว์ของเราฝั่งนี้ โอเค เอ๊ะตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 1,800 ครับ ถ้าสมมติว่าเราซื้อที่ตรงนี้ จะใช้เงินเท่าไหร่ โห 1,100นะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเพิ่งซื้อแล้วกันนะครับ ตรงนี้ยังเหลืออยู่เนาะ ที่ว่าง โอ้ละ ตอนนี้คนก็เริ่มมาที่สวนสัตว์เราเยอะขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ สวนสัตว์เราก็เริ่มแบบที่จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะ เอ๊ะ แต่กรงงูเรามันไม่มีแบบ พื้นที่ให้แบบไอ้นี่เลยว่ะ ติดไฟติดอะไรนะ ถือว่าผมขยับ พื้นที่กรงนิดนึงดีไหมครับ ขยับนิดนึงแล้วกัน <coughs> มันขยับยังไง ขยื่น ย้ายเปลี่ยนรูปทรง ย้ายรั้ว ขยับไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนรูปร่าง เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอย่างนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เอ๊ะ เปลี่ยนไม่ได้อะ แบบนี้มันไม่สวยอะ งั้นก็ช่างมัน เอาแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวติดไฟด้านนี้เอาแล้วกันนะครับ เพราะว่าไฟนี่มันจำเป็นมากเลยนะ หรือว่าเดี๋ยวเราขยายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยขยับนะ อ่ะ โอเค ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยขยายพื้นที่มาสองฝั่งนี้นะ เราค่อยขยับ โอ้โห ดูแผนที่ใหญ่มาก เราจะเล่นจบกันเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ความนิยมของเราตอนนี้ 240 แล้วครับ ถือเยอะมากเลยนะ ไหนดูกระต่ายของเราซิ มีตัวไหนที่แบบกำลังแบบตั้งท้องอยู่ไหม มีนะครับ ตัวนี้ตั้งท้องอยู่นะ โอเค มีตัวเมีย2ตัวเลยเหรอ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ปิด การเจริญเติบโตของมัน ให้ไม่ปิดการสืบพันธุ์ของมันตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ผ่านไปอีก1วันแล้วได้กำไรมา 435 เหรียญ ครับ โอเค เควสใหม่นะครับ ให้เราได้รับสัตว์ครบ 25 ตัวนะ ตอนนี้ก็ เฮ้ย มีสัตว์ที่แลกได้อีกแล้วนะครับ เอากระต่ายไปแลกกับอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า กระต่ายเราสามารถแลกกับตัวอะไรได้บ้างนะครับ กระต่ายที่แลกได้ อันนี้เป็นสัตว์ที่แบบเราสามารถช่วยเหลือมาอยู่ใน สวนสัตว์เราได้นะครับ ก็เหมือนกับซื้อสัตว์นะเนาะ อันนี้ นี่ครับ กระต่ายสามารถเอาไปแลกตัวคาบิบาร่าได้ครับ 1ตัวนะครับ แลกกับคาบิบาร่า คาบิบาร่าเนี่ยอยู่สวนที่เป็นหญ้าเนาะ โอเค ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องขยายแล้วเนาะ ตังเรามี 2,000 แล้วนะครับ ถ้างั้นเนี่ย ผมขยายฝั่ง อุ้ยต้องขยาย2อันเลยอะ ขยายนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถือที่ดินเพิ่มไปเลย 1,000 เป็น quest นะครับ ให้สร้างรถไฟใต้ดิน2ที่นะ แต่ว่าเรายังไม่ค่อยมีตังค์นะครับ <laughs> และอันนี้ถ้าซื้ออีกอันนึงเท่าไหร่อ่ะ ใช้เงิน 2,000 นะครับ ก็รอก่อนแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เงิน 2,000 โอเค ทีนี้ผมจะเริ่มสร้างถนนไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ผมจะสร้างแบบนี้ ขึ้นมา แบบแนวโค้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมาติดตรงนี้นะ โค้งขึ้นมาติดฝั่งนี้นะครับ นี่ลงมาอย่างนี้เลย อ่ะ ทีนี้ ผมจะต้องสร้างกรงอีกกรงหนึ่งนะครับ เป็นกรงของไอ้เจ้าคาบิบาร่านะ ถ้าอย่างนั้นแบบนี้แล้วกันนะฮะ มีแบบ เส้นทางตัดผ่าน นี่เอาแบบเป็นสามเลนเลยนะถนน3เลนนะครับ 3เลนมันจะสวยไหมอ่ะ ผมว่า2เลนก็พอ 3เลนมันจะดูไม่สวยนะครับ โอเคอ่ะ แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกรงคาบิบาร่าแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะสร้างกรงคาบิบาร่ามาก่อนนะครับ กรงอยู่ไหน นี่ คาบิบาร่าก็เป็นหญ้าเหมือนกันนะ แต่ว่ามันต้องตัวใหญ่ไหมอ่ะ มันตัวใหญ่ใช่ไหม ถ้ามันตัวใหญ่ผมว่า น่าจะสร้างที่มันใหญ่กว่าเดิมนะ ผมสร้างตรงนี้แล้วกันนะครับ กรงคาบิบาร่านะ ให้มันแบบ ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย อันนี้มันจะใหญ่ไปไหมอ่ะ มันใหญ่เลยนะ ใหญ่ไปไหม เหมือนจะใหญ่ไปครับ ตังค์ไม่พอนะ โอเค ผมกำลังคิด เราจะสร้างตรงไหนดีวะเนี่ย กรงคาปิบาร่า ตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่ามันเหมือนจะใหญ่ไปนิดนึงนะ แต่ว่า ผมว่าเอาตรงนี้แหละ เอาพอประมาณแล้วกันนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะ อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค นะกรงคาปิบาร่าแบบนี้นะครับ ทางเข้านะฮะ แล้วก็เราจะต้องใส่พวกอุปกรณ์ข้างในนะ กรงมันต้องใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าตัวใหญ่นะ เราใส่น้ำให้เขาก่อนนะครับ น้ำ โอ้เดี๋ยวต้องตั้งจุดวางน้ำใหม่นะครับ เพิ่มไม่ใช่วางใหม่ วางเพิ่ม กรงคาปิบาร่านะครับ ตอนนี้ติดลบเยอะ อ๋อเราต้องเป็น นี่ภารกิจใหม่นะครับ เป็นเจ้าของ4มินิบัสนะครับ บนเส้นทางนะ โอเค ใส่ของเล่นสัตว์ไปแล้ว ที่กำบังไม่มีแต่ว่าเรามีต้นไม้นะ พวกคาปิบาร่านะครับ ก็อาจจะเพิ่มต้นไม้เล็กน้อยแล้วกันนะครับ แล้วก็พงหญ้านิดนิดหน่อยหน่อย เพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็ไปแลกคาปิบาร่ามาเลย โอเค อันนี้ตัวที่ท้องมันคือตัวไหนวะเนี่ย เหมือนตัวนี้จะไม่ได้ท้องใช่ไหม เดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนเนี่ย ตัวที่ท้องคือตัวไหนครับ ตัว13วันไม่ได้ท้องนะ เอาตัว13วันไปแลกครับ ไปแลก เอาตัว13วันไปแลก นี่อายุ13ปี ไม่ใช่13วัน โอเคนะครับ แลกคาปิบาร่ามานะครับ ผู้เมีย ลงนี่เลย โอเค ตอนนี้งูเรามาแล้วนะครับ งู กับคาปิบาร่านะ คาปิบาร่ารอ1วันนะครับ มันก็จะมานะ โอเค แล้วก็ต้องมีไฟใช่ไหมเอ้ย น้ำไงลืมเลย น้ำแล้วก็ถังขยะครับ น้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ถังขยะ โอเค แล้วก็มุมโซนนี้เดี๋ยวทำเป็นร้านขายของนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็มี ห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไฟนิดนึงครับ อ่ะ มานั่ง แบบนี้ฮะ แล้วก็อาจจะมี ป้าย เล็กๆนะครับ นำทางอะไรนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ นี่เป็นไง สวนสัตว์ของเราอาจจะวางมั่วซั่วไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีของแต่งอะไรมากมายเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูอาหารงูของเราเนี่ยครับ ไปที่อาหารงู อาหารงูตอนนี้เนื้ออัดเม็ดเราลดลงไปเหลือสัก 50% เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไข่นี่เอาสัก 10% เฮ้ย 10% ดิ เกินนะครับ 10% แล้วก็ เป็นซากเนื้อขนาดเล็กนะครับ เอาสัก 20 แมลง 20 เอ๊ะไม่ได้อ่ะ งั้นเอาอันนี้ 20 แล้วอันนี้เหลือ 10 นี้ได้อยู่อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ 100% เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กดซื้ออาหารด้วย อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ การวิจัยของเราหน่อยฮะ เรามี 15 แต้มวิจัยแล้วนะครับ ผมอยากได้ ในกังหันนี้นะ โอ้ยมีห้องน้ำอันใหม่ด้วยครับ ใช้5แต้มนะ มีน้ำพุใหม่นะครับ อันนี้เป็นศาลาไม้ไผ่ ศาลาสัตว์นะ นับมาแล้วกันนะครับ โอ้ยนี่มันไฟใหม่นะ เดี๋ยวรอเรามีแต้มวิจัยกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรายัง ไม่มีเนาะ อันนี้คืออะไรครับผม สวนสัตว์สู่วิถีธรรมชาตินะครับ นี่เขาก็จะ ชมเรานะครับ เกี่ยวกับ ธรรมชาติในสวนสัตว์ของเรานะ โอเค ดีตอนนี้เรา อัพกังหันลมมาได้แล้วเนาะ แล้วก็เรามีร้านใหม่ไหม ไม่มีนะ นี่ครับ เป็นกังหันลมนะ เราหาที่แบบว่า ทำไฟฟ้าผลิตไฟฟ้านะครับ ผม เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แบบมุมๆนะ อันละ100นะครับ สร้างมาสักอีก2อันแล้วกันนะครับนี่ เป็น4อันนะ โอเคนะครับ ให้หมุนด้านนอกนี่แหละนะครับอย่าไปเข้าใกล้ในสวนสัตว์เรามากมาย โอเคเราผ่านภารกิจนะครับ รับตังค์ 1,500 โอเค ตอนนี้เขาบอกว่าราคาค่าตั๋วของเราถูกเกินไปครับ ให้เปลี่ยนราคาค่าตั๋วใหม่นะ ราคาค่าตั๋ว ขึ้นเป็น6แล้วกันนะครับ เพราะว่า ตั๋วเราถูกไปนะครับบอก ไหนดูดิเราสร้างอะไรได้เพิ่มอีกมั่งครับ อ๋อ ก็คือเราได้ที่นี่มาใช่ไหมศาลาพัก ของสัตว์นะ อันนี้ปะ เฮ้ย ได้อยู่นะครับเนี่ย วางไว้เลยครับ โอเค ตรงนี้ได้เนาะ อ่ะ แบบนี้ครับ ศาลาพักของสัตว์นะ ส่วนงูมีไหม ตรงนี้แล้วกันนะครับ คราวนี้แต่ละพื้นที่ก็มี สัตว์เข้าไปพักได้นะ เขาจะได้ไม่เครียดนะครับ โอเค ตอนนี้เรา เป็นยังไงบ้างครับ สัตว์ของเรานะตอนนี้ คาบิบาร่านะครับ มาใหม่นะ โห ตอนนี้ก็คืออิ่มแป้แล้วทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ เป็ดเรามีตั้งท้องไหมเป็ด ห่านก็ได้ ไม่ใช่เป็ด ลืมไป ตั้งท้องไหมครับ เอ้ย เหมือนตั้งท้องอยู่นะครับ กำลังใกล้จะคลอดแล้วนะ โอเค ดีมากครับ นี่ไปดูอาหารคาบิบาร่าหน่อย อาหารของคาบิบาร่านะครับ มาใหม่เนาะ เอามาเปลี่ยนอาหาร รสนี้เหลือ 50% เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ดูเหมือนเขาจะชอบอะไรดี พืชน้ำมั้ง พืชน้ำสัก 20% แล้วกันนะครับ แล้วก็ ธัญพืชสัก 15% นะครับ แล้วเขากินอึเหรอ จริงปะเนี่ย อึสัก 10% แล้วกัน กินอึ โอเค แบบนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย เขากินอึเหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคนะครับคาบิบาร่านะครับ เรียบร้อย นะแล้วก็เรามีถังขยะแล้วเนาะ มีที่นั่งตรงนี้นะครับก็มีห้องน้ำนะ ผมอยากจะสร้าง รถไฟใต้ดินซับเวย์นะ ไว้ตรงแถวแถวนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ข้างบนอันหนึ่ง แต่ว่าผมต้องสร้างไอ้รถบัสก่อนใช่ไหม รถบัสตอนนี้เรามีแค่2เองครับเขาบอกว่าให้ใช้4อันนะ โหแต่มันแพงมากเลยครับ 2,000 นะ ก็สร้างเพิ่มไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำให้เรามี คนใน สวนสัตว์เรามากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ผมจะเอาไว้ทำไอ้ไฟฟ้ากับพลังน้ำแล้วกันนะครับเอ๊ะเรามีพลังน้ำหรือยัง พวกพลังธรรมชาติต่างๆยังไม่มีนะ ไม่มีนะครับยังไม่มีนะ โอเค อันนี้คือ อ๋อมีสัตว์เกิดใหม่นะครับเป็นกระต่ายเนาะ นี่ฮะตัวเล็กนี่กับสีขาวนี่นะครับ2ตัวนะ เอาละโอเคทีนี้เราไปดูที่สัตว์ ตัวเล็กนี้มันเป็นเพศเมียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำหมันตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ติดลบนิดนึง แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย เราสามารถปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติได้นะครับเนี่ย อาจจะต้องหาแบบพวก ของที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับน่าจะมีอะไรให้เราสร้างอ่ะแล้วก็ เหมือนเป็นศูนย์ปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเคแล้วผมก็ต้องทำหมันไอ้กระต่ายสีขาวอีกใช่ไหม นี่เรามีตัวผู้ตัวหนึ่งนะ นี่เรามีกระต่ายสีขาวตัวผู้ตัวหนึ่งครับ อันนี้คือไฟป่านะครับ โอเคให้เราบริจาคเงิน 1,000 เราไม่มีตังค์นะตอนนี้นะ เราอยากบริจาคแต่เราไม่มีตังค์นะ อ๋อเขาจะให้เรากู้ไหมอย่างนี้เหรอ ถ้างั้นผมปฏิเสธไปก่อนแล้วกันนะครับไม่มีตังค์นะ ผมปิดการสืบพันธุ์ของตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคทำให้แบบกระต่ายเราไม่ประชากรล้นนะ โอเคตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูที่ World Map อีกรอบนึงครับ ดูว่า มีอะไรให้เราทำอีกไหมนะ ดู ตรงนี้คือ ถ้าเราได้งูสีดำเราจะสามารถ แลกไฮยีน่าได้นะครับ โอ้ไฮยีน่าก็น่าสนใจนะเนี่ย แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ สัตว์ชนิดนี้ยังไม่ถูกค้นพบนะครับ ก็ ในสวนสัตว์เรายังไม่มีเนาะ งูดำแลกหมู2ตัวนะครับ อันนี้มีขายงูไหม ไม่มีนะ มีแต่ห่านกับกระต่ายนะครับ ซึ่งเรามีแล้วเนาะ แล้วฝั่งนี้ อันนี้ก็คือสัตว์ที่ยังไม่ถูกค้นพบเหมือนกันนะครับ สามารถแลกไอ้ตัวนิ่มได้นะ โอเค ตอนนี้เป็นไงแต้ม แต้มเราเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เราจะอัปเดตอะไรดี ร้านสายไหมไหม หรือว่าจะเป็นร้านลูกโป่งดีครับ ร้านลูกโป่งมันใช้10เลยนะ ร้านสายไหมใช้แค่5นะครับ ร้านไอติมอ่ะ ใช้7ครับ เอ้ย เอาร้านไอติมแล้วกันนะครับ โอเค มีกรงใหม่มันเป็นกรงสวรรค์หน้านะครับ กรงนี้น่าจะแบบเลี้ยงไฮยีน่าได้เนาะ ผมน่าสนใจนะ เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยให้สร้างรถขายไอศครีมนะ พอดีเลยนะครับ เราจะสร้างโซนตลาดฝั่งนี้พอดีนะ รถไอติมมาอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ครับ ก็จ้างมา ตกแต่งร้านรถไอติมหน่อยนะครับ ก็ มีอะไรให้ตกแต่งบ้าง เป็นป้ายนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทางเดินเข้า เป็นไม้ แล้วก็ มีต้นไม้น่ารักน่ารักตรงนี้อันหนึ่ง ก็จุดนั่งกินไอติมนะครับ จุดนั่งกินไอติมแบบเก๋ไก๋เก๋ไก๋นิดนึง แบบนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ หาอะไรมาตกแต่งนะครับ เป็นต้นไม้แล้วกันนะฮะ ต้นไม้เราก็ไม่ค่อยมีด้วยดิ ต้นไม้นี้แล้วกันนะครับ จุดนั่งกินไอติมแบบชิวๆนะ พื้นเป็นพื้นแบบ พื้นนี้แล้วกันนะฮะ เป็นจุดของร้านเขานะ เขตร้านไอติมนะครับ สวยงามนะ สามารถไปนั่งได้นะครับ ซื้อไอติมก่อนเดี๋ยวเฮ้ย ไปนั่งเฉยเลย <laughs> โอเค ผมว่าจะสร้างไอ้ตู้กดเพิ่มแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ ฝั่งของประมาณว่าตู้กด ของอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีนะ โอเค สร้างตู้กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังทำเป็นอะไรดีอะ มีศาลาที่พักไหม ห้องน้ำเรามีแล้ว ตอนนี้ก็ไม่รู้จะสร้างอะไรแล้วนะครับ มันหมดแล้วนะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่รู้จะสร้างอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะฮะ ดูท่าทีไปก่อน โอเค quest เสร็จสิ้นนะครับ รถไอติมเนาะ ผมว่าต้องไปหาแบบ อัปเกรดพวกของตกแต่งอ่ะ มันไม่ค่อยมีนะน้อยมากเลยตอนนี้ อันนี้มีร้านสายไหมมาเพิ่มฮะ แต่ว่าแต้มไอ้ภารกิจ วินิจฉัยผมมันมีแค่นี้อะ แต้มวิจัยผมอะ รอให้มันเยอะก่อนนะครับ ตอนนี้มันมีแค่หนึ่งนะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ยิ่งใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ เราก็ได้สัตว์มาใหม่นะครับ 2กรงด้วยกันนะ ตรงนี้นะ ก็เป็นโซนที่แบบค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ ตอนนี้เงินที่มีอยู่ติดลบหรือเปล่า โอ้ยเป็นหนี้สินนะครับ ไม่มีตังค์จ่าย ไม่มีตังค์จ่ายครับ โอเคครับผม ก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายก่อนนะฮะ ใช้เงินเยอะเกินไปนะครับ โอ้ยมีสัตว์ที่สามารถแลกได้นะครับ 1ตัวนะ เราจะได้กรงใหม่มาแลกสัตว์แล้วนะครับ แต่ตังค์เราไม่มีนะ เป็นติดหนี้อยู่นะครับ <laughs> ก่อนจบก็ติดหนี้กันไป1ทีนะครับผม เอาล่ะนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ อันนี้บริจาคจีโนม สมทบทุนวันละ15แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตังค์นะตอนนี้ เขาจะให้ เราสร้างอันนี้ได้นะ ซึ่งมันจะกลายเป็นการผสมข้ามพันธุ์ข้ามสายพันธุ์อย่างที่ตัวเกมเขาบอกนะ แต่ผมจะไม่สร้างแล้วกันนะครับ เพราะผมจะเป็นสวนสัตว์ที่ดีนะ จะเอาแบบตามธรรมชาตินะครับผม นะ โอเคนะครับ สำหรับ part นี้ก็ จบกันไปนะครับผม ใครที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผมใน part หน้าเนี่ย เราจะมาทำสวนสัตว์ของเราให้สวยขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ได้กันไปเยอะแล้วนะครับ ได้กันถึง2กรงเลยนะครับผมแล้วก็มีโซนตรงนี้เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า